ครับวันนี้นะครับพวกเรานะครับกลุ่มไปด้วยกันไม่ได้ไกลนะครับเราก็จะนำรถสามล้อถีบนะครับไปมอบให้กับลุงกรนะครับ ซึ่งเป็นเป็นลุงที่อาศัยอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็แกก็มี รถเก่าๆอยู่คันนึงนะครับก็จะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้วนะครับ เราเห็นเราก็เลยรู้สึกว่าอยากช่วยเหลือคุณลุงนะครับก็เลยรวบรวมเงินกันมานะในบรรดาทีมงานก็จะไปมอบให้คุณลุงนะครับเพื่อจะสามารถใช้รถเนี่ยนำไปใช้ในการดำรงชีวิตนะครับหาเลี้ยงตัวเองได้ต่อไปครับ ลุงสวัสดีครับ ลุงกรหรือเปล่า พี่กรไหม
ใช่ลุงกรไหม
สาวลูกพี่ลูกน้อง
อ๋อ ลูกพี่ลูกน้อง โอ้อยู่มานานยังสัตหีบ
นะมานานแล้วผมมีโรคประจำตัวด้วย
เป็นโรคอะไรครับ
โรคระบบหมูโรคลมชักอะไรนี้
ไงถูกใจเปล่า
ครับ
ใจเปล่า
แต่น้องๆเขาก็เรียนอะไรมาช่วยกัน นะ
เอาไว้ทำมาหากิน
ทำมันก็สะดวกขึ้นแล้วก็ปลอดภัย
รับปากแล้วว่าจะให้ใช่ไหม ก็ต้องให้
ใช้เป็นไหมก่อนที่จักรยานผมขี่ไปแล้วเป็นเลี้ยวเป็นอะไรเป็นหมด นี่ผมก็รู้
อืม
มันก็เลยพี
ศูนย์มันไม่ดี
ใช่ครับมันผิดวิธีไง
ศูนย์ไม่ดี
เขาต่อผมเนี่ยล้อเก่าผมหาซื้อไม่ได้ผมไม่รู้จักที่ไหน ผมไม่รู้จักที่ซื้อล้อ
นี่ไม่ต้องใช้ละไม่ต้องใช้ละคันเก่าใช้คันใหม่เลย
ทราบมาแล้ว
เดี๋ยวให้ชอบเปล่า
ชอบครับเพราะผมเห็น ล้อใหญ่ ชอบอย่างเงี้ย
ล้อใหญ่ชอบ
ชอบว่า โหกับเกมกับนาย
ครับอยาก
หนูว่ามันน่าจะทำกินได้อีกอีกนานนะครับ
ครับ
นะถือว่า พี่ทำกินผมก็ยินดีนะเพราะแขนขาเรายังมีอยู่
ครับ
ดีกว่าไปนั่ง ไปนั่งขอเฮ้ยข้างนู้นนี่หว่าพี่ที่ว่ามันล้อมันเบี้ยว ที่ว่าเขาขับเขากลับไปแล้วมันตก ได้
สองร้อยเก้าสิบสองสามร้อย
ประมาณนี้
บางวัน
แล้ว แล้วชีวิตประจำวันการเป็นอยู่มีโรคประจำตัวอะไรไหม
ต้องมีโรคนี่
โรคอะไรครับ
ลมลมชักลมหมูอะไรพวกนี้นะ
แล้วบ้านนี่อาศัยเขาอยู่
อาศัยเขาอยู่ครับเขาเรียกเจ๊เจ๊ผมก็ให้ผมไม่อาศัยอยู่นี่ ต้องมา
มีห้าสี่
ห้าสีอะไรพวกเนี้ย
มีมีลูกมีอะไรไหม
ไม่มีครับผมอ่ะ
ญาติญาติพี่น้องแม่อยู่ที่นี่ใช่ไหม
ไม่อยู่ที่นี่ครับ ผมว่าเก็บคนเดียวกลางคืนก็บางทียันสี่ทุ่มอะไรอย่างนี้ผมก็ขับแล้ว ตอนนั้นหมอทางรัฐบาลเขายังไม่นั่นผมก็ออกยันตีสี่ยันสห้าทุ่มเที่ยงคืน
ทางแล้วไปหาหมอไปอะไรอย่างเงี้ย
หมอก็นัดไปสองเดือนสามเดือนผมก็ไปรับยามากินอะไรตรวจทีครับ
เป็นบ่อยไหมแบบชักขึ้นบ่อยไหมอะไรไหมครับ
บางทีเดือนสองเดือนบางทีบางทีก็ไม่เป็นอะไรอย่างนี้ครับ
รายได้จากส่วนนี้ส่วนเดียวใช่ไหมครับ
ครับ